เออฮัลโหลทำไมโอ้โทรศัพท์เป็นอะไรทำไมโทรไปก็โทรไม่ติดเนี่ยเป็นอะไรปะเนี่ย
อะไรของเธอเป็นอะไรอัครเดช
เนี่ยพอดีที่บ้านผมโทรมาเนี่ยยังไม่ทันคุยเลยพี่สองโทรศัพท์มันก็ตัดไปแล้วก่อนพอจะโทรกลับก็ยังโทรไม่ติดอีกเนี่ย
เดี๋ยวเธอลองโทรหาคนอื่นหรือยัง
เนี่ยผมยังเลยครับพี่สองเนี่ยผมกังวลมากเลยผมกลัวมากเลยผมไม่รู้เขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยพี่สอง
เอาใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนอาจจะสัญญาณไม่ดีก็ได้นะ
โอเคครับโอเคครับพี่สองแต่ว่าคำว่ากังวลเนี่ยในภาษาใต้เนี่ยเขาใช้คำว่าอะไรนะครับ
แหมอยากจะกังวลเป็นภาษาใต้ขึ้นมาเชียวได้สิเดี๋ยวมาเรียนรู้ในภาษาถิ่นบ้านเรานะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ
ภาคเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและพะเยาภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์ยโสธรและร้อยเอ็ดภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งบริเวณจังหวัดสระบุรีกาญจนบุรีภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง10%ถึง20%ของพื้นที่
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรานะคะคำว่ากังวลในภาษาใต้เนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปเรียนรู้กับแม็กไตร
สำหรับคำว่าวิตกกังวลหรือว่าเป็นห่วงเนี่ยภาษาใต้ก็จะใช้คำว่าห้วยใจขอไข่นะออกเสียงดีๆนะครับตัวอย่างเช่น แม่เนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยลูกสาวอยู่กรุงเทพแต่ช่วงนี้โควิดกระบาดจังเลยรู้สึกห้วยใจลูกสาวจังนะรู้สึกไม่สบายใจลูกอยู่ไกลเลยวันนี้ก็เป็นห่วงเพราะว่าโควิดกำลังระบาดรู้สึกห้วยใจ
ขอบคุณแม็กไตรค่ะได้เรียนรู้ภาษาใต้เพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะความกังวลอาจทำให้เครียดแต่ความขี้เกียจอาจทำให้จนนะคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายค่ะ